ออกรถเดือนนี้พี่ๆได้จองแค่ร้อยเดียวฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งทุกคนทุกจังหวัดทุกอาชีพทุกรายได้จัดไปฮะมาได้เลยนะครับ พี่ๆรู้ไหมครับว่ารถตู้ที่ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับรถตู้นี่คือรถตู้ commuter นะครับไม่ใช่ตู้ทึบตู้ทึบเราดูกันมาเยอะแล้วแต่ตรงนี้ก็ต้องพูดให้มันชัดเจนนิดนึงก็คือเป็นรถตู้ commuter นะครับหรือว่ารถตู้โดยสารหลังคาสูงรถเดิมๆในแต่ละคันเนี่ยอันจะมีการบอกพี่ๆทั้งหมดว่าของในลักษณะที่เรามีนั้นจะเป็นแบบไหนเบาะผ้าเป็นยังไงเบาะหนังมียังไงและออโต้มีกี่คันเกียร์ธรรมดามีให้เลือกหรือไม่เพราะนั้นการได้แนะนำตัวรถตู้ commuter ครับเป็นอะไรที่เราอยากจะบอกกับพี่ๆทุกท่านว่าสามารถมั่นใจและเชื่อมั่นเชื่อถือการออกรถตู้ commuter ที่ปฏิพัทธ์ออโต้ได้เลยอันเอามาให้ดูสองคันครับสำหรับในคลิปนี้ เราเอามาเป็นตัวอย่างและก็ไม่ใช่ว่าทำเป็นตัวอย่างหรือว่ามีเป็นตัวอย่างแต่ไม่ขายนะฮะขายเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่ตัวรถเนี่ยที่ได้เข้ามาและก็มีหลั่งไหลเข้ามาหรือว่าอยู่ณปัจจุบันตอนนี้จะเป็นตัวปีสิบหกขึ้นไปนะครับถ้าเกิดอย่างเริ่มต้นปีสองพันสิบหกก็จะลากยาวมาจนตัวปีสองพันสิบเก้าออโต้เกียร์ธรรมดาเบาะหนังเบาะผ้าก็คะสลับปรับเปลี่ยนกันไปเพราะนั้นเนี่ยเราจะเริ่มจากตัวของเดิมก่อนนั่นคือจะเป็นคันนี้ ตัวหน้าเนี่ยมันจะเป็นตัวก่อนหน้าหน้ายาวหรือว่าหน้าปัจจุบันที่เราเห็นกันนะครับหลายคนก็จะมีการเรียกว่าหน้ายาวก็คือตัวปัจจุบันที่เห็นกันตามท้องถนนหรือว่าในการโฆษณาต่างๆก็แล้วแต่นะครับแต่ตัวเนี่ยจะเป็นตัวก่อนหน้านั้นถามว่ารถที่เรามีแต่ละคันเนี่ย commuter เนี่ยนะฮะพี่ๆครับ ของเรานี่สามารถตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์โตโยต้าได้ทุกคันไม่มีการย้อมแมวไม่มีการประสบอุบัติเหตุและก็ไม่มีการตัดต่อโครงสร้างเด็ดขาดนะฮะอันพามาดูฝั่งทางด้านนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าสำหรับของเดิมมันมาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ อันจะให้ดูตัว ด้านหน้า และอันจะเปิดประตูให้ดูตัวด้านหลังอ่านะครับนี่คือเบาะผ้าที่เรา บอกให้กับ พี่ๆทุกท่านได้ทราบว่าเรามีเบาะผ้าเรามีเบาะหนังเพราะฉะนั้นเนี่ยเบาะผ้าเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ถามว่าผ้าตรงนี้มันเป็นผ้ายังไงคือมันจะเป็นตัวของเดิมติดรถมาเลยนะฮะออกป้ายแดงออกมือหนึ่งออกครั้งแรกออกโชว์รูมไหนก็ตามมันจะใส่เบาะมาให้เป็นแบบนี้นะครับแต่มันจะมีรายละเอียดเบื้องลึกมากกว่านี้อีกนิดนึงแต่ไม่แน่ใจก็ขออนุญาตที่จะไม่พูดไม่พาดพิงดีกว่านะครับเพราะนั้นเราดูแค่ ตัวที่เรามีและยกตัวอย่างสิ่งที่คุณลูกค้าต้องทราบว่าเบาะผ้าเนี่ยพี่ๆครับมันเป็นในลักษณะแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดอย่างมันลงในหน้าเล่มมาเนี่ยจะเท่ากับว่าเป็นตัวสิบหกที่นั่งนะครับมันจะมีทั้งหมดเนี่ยสี่แถวการแบ่งตำแหน่งตัวเบาะก็จะเป็นสี่ สาม สาม สามและถ้าเกิดนับตัวตอนหน้าด้วยก็จะเป็นสามทั้งหมดเนี่ยสิบหกที่นั่งนะครับการวางตำแหน่งของตัวเบาะอันนี้อันได้มีการดูแล้วก็ลองสังเกตเบาะผ้าหลายๆคันนะฮะก็จะเป็นในตำแหน่งแบบเดียวกันอย่างนี้ทั้งหมดอาจจะแตกต่างกันนิดนึงครับก็คือจะเป็นตัวเคาน์เตอร์กลางนะครับตรงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนใหม่หรือว่าเป็นแบบอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างพวกนี้มันก็จะมีเปลี่ยนกันบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างลักษณะของเบาะผ้าที่เป็นแบบสิบหกที่นั่งอย่างนี้จริงๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะในการวางตำแหน่งตัวเบาะแบบนี้เลยซึ่งมันจะยึดติดกับตัวพื้นรถนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างตัวเบาะตอนหลังเนี่ยมันสามารถพับได้เดี๋ยวพามาดูนิดนึง ถ้าเกิดอย่างเป็นเบาะผ้าสี่แถวเนี่ย เบาะตอนที่สี่เนี่ยหรือว่าเบาะตอนสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นแบบพับได้นี่เห็นไหมฮะ ก็คือจะเป็นตัวเบาะพับแบบแขวนนะครับจะแยกออกมาเป็นสองพนักพิงศีรษะก็เท่ากับว่าตอนหลังเนี่ยจะเป็นทั้งหมดสี่ที่นั่งนะครับมันจะมีการแบ่งหรือว่านับตามลักษณะของตัวพนักพิงศีรษะนะครับนี่คือจะเป็นเบาะผ้าของเดิมเลยถามว่าผ้าเป็นแบบไหนผ้ายังไงผ้ามีกี่แถวผ้ามีลักษณะเป็นแบบไงอย่างแบบเนี้ยส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดมีพี่ๆบางท่านอยากได้เบาะผ้าหรือว่าดูเป็นตัวเบาะผ้าแบบนี้ไว้ก็จะเป็นรับนัก ส่งเด็กนักเรียนหรือว่าอาจจะเป็นในเนื้องานลักษณะอย่างอื่นก็แล้วแต่วิ่งทัวร์ถามว่าทำได้ไหมทำได้หลายคนอาจจะมีการตั้งคำถามนะฮะว่าเฮ้ย commuter เนี่ย พี่ออกไปแล้วเนี่ย พี่จะเอาไปวิ่งงานอะไรดี ลักษณะของการใช้รถตู้ commuter เนี่ยมันมีหลายแบบครับ อย่างเช่นเนี่ยได้มีการยกตัวอย่างนั่นคือรับส่งเด็กนักเรียนสองนั่นก็คือจะเกี่ยวกันในเรื่องของบริษัทเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขามีรถรับส่งพนักงานของเขาเองตรงนี้คือมันเป็นระบบแบบมาตรฐานสองอย่างหลักๆเลยเนี่ยถือว่าดีมากนะครับเพราะว่าอย่างสมมุตินะถ้าเกิดเอาไปวิ่งกับบริษัททำไมถึงต้องวิ่งรับส่งพนักงานบางทีเขาอาจจะไปเช่าที่พักอยู่ในระยะทางที่มันไกลไม่อยากให้พนักงานเดินทางมานะครับอยากให้พนักงานเดินทางมาแบบสะดวกมันมีแบบนี้อยู่แล้วครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดอย่างนั้นเป็นเจ้าของบริษัทและอันมีหน่วยงานที่เป็นแบบนี้จริงๆนะอันก็ต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยเฮ้ยฉันมีพนักงานที่อยู่ในระดับนี้เป็นความดูแลของฉันหรือไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเป็นความรับผิดชอบของระบบโลจิสติกไปเลยเพราะนั้นเนี่ยรถต้องใหม่ นะครับสภาพรถต้องได้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่ใช่แค่ในองค์กรใดองค์กรหนึ่งแต่ถ้าเกิดอย่างเราพูดโดยรวมนั่นคือจะเป็นองค์กรภาพรวมที่มันใหญ่มากนะครับอันนี้คืออ่านยกตัวอย่างว่ารถตู้ commuter ถ้าเกิดออกไปแล้วเขาจะเอาไปวิ่งงานแบบไหนกันอ่านะครับคราวนี้เนี่ยอันจะพามาดูคันด้านข้าง ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะฮะข้างหน้ามันก็เหมือนกันนะครับแต่จะเปิดตัวด้านท้ายให้ดูก่อน อ่านี่คือเบาะหนังเบาะหนังเนี่ยลักษณะของตัวเบาะจะไม่เหมือนกัน นะครับบางคันอาจจะเล็กกว่านี้บางคันอาจจะใหญ่กว่านี้แต่ที่มีเข้ามาเหมือนกันนั่นคือเบาะทรงแบบนี้ นะครับเบาะหนังนี่ก็คือจะเป็นเบาะที่ทำขึ้นมาแยก นะครับเป็นเบาะหนังที่ทำขึ้นมาแยกเพราะนั้นตัวเบาะผ้าเมื่อกี้นี้จะเป็นตัวเบาะเดิม ออกป้ายแดงปุ๊บเป็นเบาะแบบนั้นเลย ถ้าเกิดอย่างสมมุตินะป้ายแดงไม่ได้มีการใส่เบาะมาให้ เราต้องไปซื้อเบาะเองหรือว่า รายละเอียดอย่างอื่นก็แล้วแต่มันน่าซื้อไหมล่ะครับมันไม่น่าซื้ออยู่แล้วแต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้มันจะเป็นการเอามาทำเองหรือในอีกกรรมวิธีหนึ่ง เขาอาจจะมีการเก็บเพิ่มหรือว่าอาจจะเป็นอ่าไซส์ที่คนกำลังจะซื้อเขาได้มีการ fix นะฮะมาเลยว่าต้องการแบบนี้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 อาจจะมีการเก็บเพิ่มนู่นนั่นนี่ก็คุยกันหลังไมค์นะครับแต่ส่วนมากเนี่ยเบาะหนังเนี่ยมันจะเป็นการยึดติดกับตัวพื้นรถ ส่วนใหญ่จะแบ่งออกมาเป็นสาม สาม สามนะฮะก็คือจะไม่สามารถพับตอนสุดท้ายได้แล้วก็การวางตำแหน่งเนี่ยจะแบ่งเป็นสามตอนแบบนี้ ส่วนมากเลยนะครับที่อันมีนะลักษณะมันจะใกล้เคียงแบบนี้เยอะหลายคันนะฮะมันจะมีทั้งเกียร์ออโต้มันจะมีทั้งตัวเกียร์ธรรมดาคราวนี้อันจะให้ดูตรงตัวภายในตอนแรกกันบ้าง เบาะแบบนี้มันจะเป็นตัวเบาะหนังใหญ่เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าการใช้งานถ้าเกิดออกรถตู้คอมพิวเตอร์ที่เป็นเบาะแบบนี้ไปแล้วมันเหมือนกันครับ มันเหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดเอาแบบอิงเลยนะ จะเป็นในส่วนของ พนักงานบริษัทซะมากกว่า แต่ถ้าเกิดอย่างเบาะเบาะผ้าแบบนี้ครับ วิ่งรับแขกสบายเลย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินู่นนั่นนี่คือได้หมด แต่ก่อนเนี่ยอันก็คิดเหมือนกันนะฮะว่าเฮ้ยเราออกรถพวกนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะไปวิ่งรับนักท่องเที่ยวได้ยังไง นะครับแต่ก่อนเราก็คิดเหมือนกันนะ มันไม่มี ข้อมูลที่ไหลมาหาเราให้เราได้ทราบในเรื่องของพวกนี้เลย แต่อย่างตอนนี้นะครับอันขาย COMMUTER มารีวิว COMMUTER มาเนี่ยก็เกือบจะปีหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่ารถพวกนี้มันเพิ่งมีเข้ามาของที่ร้านเรา ถ้าเกิดนับกันระยะเวลาก็เกือบจะปีหนึ่งแล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันก็สามารถที่จะเอา ความรู้หรือว่าข้อดีจากพี่คนที่เคยซื้อ COMMUTER กับอัน เขามาเล่าสู่กันฟังและอันก็เอาข้อดีตรงนั้นในหลายๆอย่างมาเล่าให้กับพี่ๆฟัง อย่างแบบนี้นะฮะมันจะเป็นการวิ่งรับแขกนะครับดีมากหรือจะเป็นวิ่งรับส่งนักท่องเที่ยวดีมาก การมาเที่ยวเนี่ยสำหรับชาวต่างชาติเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นกรุ๊ปทัวร์อย่างเดียวเข้าใจไหมฮะเหมือนกับเราไปเที่ยวประเทศประเทศอื่น เราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องไปกรุ๊ปทัวร์อย่างเดียวถ้าเกิดเราอยากประหยัดหรือว่าส่วนใหญ่เขาซื้อเป็นกรุ๊ปทัวร์แบบนั้นไปอันนั้นก็แล้วแต่ทรัพย์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่อย่างสมมุติเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหรือว่าอย่างคนไทยเราเนี่ย เราอาจจะมีกำลังทรัพย์หรือว่าเราอาจจะมีตัวทุนเยอะสักนิดนึง เราก็ไม่จำเป็นต้องไปกับทัวร์นะ ไปเป็นครอบครัวก็ได้ นะครับเรายินดีที่จะจ่ายเพื่อความสุขสบายในการนั่งไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆเหมือนกันครับ เขาก็มาบ้านเรามาเที่ยวเนี่ยเขาก็มากันเป็นแบบครอบครัวเขาก็ต้องการความสุขสบายให้ภรรยาให้ลูกให้ dad ให้ mother นะฮะเพราะนั้นอย่างแบบนี้เนี่ยเขายินดีที่จะจ่ายอยู่แล้วนั่งสบายนะครับไม่แออัดไม่คับแคบมีพนักพิงแขนอะไรอย่างพวกนี้มาให้ นี่แหละฮะถ้าเกิดมันจะเน้นเนี่ยมันจะเน้นไปทางวิ่งรับส่งนักท่องเที่ยวหรือว่าแขกชาวต่างชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองแบบหลายสไตล์หลายหลากการใช้งาน นะฮะอันมีให้เลือกทั้งเบาะผ้าอันมีให้เลือกทั้งเบาะหนังอันมีให้เลือกทั้งเกียร์ออโต้อันมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา นะครับสำหรับอย่างตัวรถพวกนี้ราคาอันบอกเลยนะครับว่าไม่แพงเราซื้อคุณภาพเราซื้อความใหม่เราซื้อความสดเราซื้อการใช้งานในระยะยาว เราไม่ต้องมากังวลและวิตกกังวลว่าเฮ้ยเราซื้อไปแล้วเนี่ยในราคาเกือบล้านเนี่ย เราต้องมากลัวรถมันจะเสียเกียร์มันจะพัง เบาะมันจะเหม็นภายในมันจะเหม็นฉี่หนูนู่นนั่นนี่ไม่ต้องเลยอันกล้าพูดได้อย่างหนึ่งว่าพอเวลาที่เราได้มีการซื้อรถพวกนี้เข้ามาเป็นการตรวจสอบเป็นการเช็คในขั้นตอนแรกที่ละเอียดที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำแบบในขั้นตอนการปฏิบัติแบบนั้นจริงๆเราไม่สามารถมาพูดบอกกับคุณลูกค้าได้เหมือนอย่างอันดูเนี่ย Commuter คันใดก็แล้วแต่ที่เราอยากจะเอาเข้ามาถ้าเกิดอันเปิดดูภายในปุ๊บเหม็นไม่สะอาดสกปรกอันบอกเลยฮะจะไปไหนก็ไปเลยจะไปไหนไปเลยอย่ามาเสียเวลาอยู่ที่นี่เพราะนั้นตรงนี้ครับพี่ๆครับอันก็อยากให้พี่ๆได้สิ่งที่ดีที่สุดถ้าเกิดพี่ๆอยากได้แบบไหนต้องการอะไรตรงนี้อันทำให้ได้ทั้งหมดราคาพี่ๆกะไว้แบบไหนอันทำให้ได้ทั้งหมดแต่ถ้าเกิดอย่างตอนนี้เนี่ยเราไม่มิอาจจะซื้อตัวที่เก่ากว่าตัวนี้ได้เพราะว่ารถสภาพมันไม่ได้นะฮะอันอยู่กับรถพวกนี้ทุกวันทุกเดือนทุกปีเป็นร้อยเป็นพันคันพี่ๆสามารถเชื่ออันได้ไหมครับตรงนี้พี่ๆต้องดูนะฮะอันซื่อสัตย์กับลูกค้าทุกคนอยู่แล้วเพราะนั้นของแบบนี้เชื่อมั่นเชื่อถือเชื่อมืออันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น แบบไหนก็ตามแต่แต่มันมีอีกอย่างที่สำคัญที่ต้องทราบกันนั่นคืออาจจะเป็นเพียงแค่ไม่กี่ที่ที่สามารถทำให้รถพวกนี้จัดไฟแนนซ์ป้ายเหลืองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะเอาไปวิ่งทำเป็นตัวรถโดยสารไม่ต้องรอผ่อนหมดครับจัดไฟแนนซ์ป้ายเหลืองได้เลยสนใจออกรถตู้ Commuter ในเดือนนี้อันให้จองร้อยเดียวอันแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง นะครับดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ประมาณสองกว่าบาทและก็ไปผ่อนอีกทีหนึ่งก็คือปีหกเจ็ด จัดไฟแนนซ์ผ่านคือเงินจองจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็คือเงินจองครับสำหรับพี่ๆอยู่ต่างจังหวัดและกำลังดูอยู่ตอนนี้ถ้าเกิดอยากซื้อ Commuter กับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ สามารถที่จะนัดเซ็นเอกสารนอกสถานที่ได้และไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับรถอนุมัติแล้วอันมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านให้ด้วยเหมือนกัน เพราะนั้นตรงนี้รับประกันเครื่องเกียร์หกเดือน หนึ่งหมื่น กิโลและแถมรถยกช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกหนึ่งปีน้ำมันเครื่องอันเปลี่ยนถ่ายใหม่ตั้งศูนย์ถ่วงล้ออันทำให้ใหม่ยางอันเบิกให้ใหม่สี่เส้นสวยมีคุณภาพและดีนี่คือของจริงนะฮะเพราะนั้น Commuter ซื้อกับใครดีครับ Commuter นี่ซื้อกับใครดีครับซื้อกับอันเท่านั้นและ Commuter ซื้อที่ไหนดีครับเราจะไปซื้อ Commuter ที่ไหนดีฮะคำตอบมันบอกในคลิปนี้อยู่แล้วต้องที่ปฏิบัติออโต้เท่านั้นสนใจโทรมานะครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ บอกว่าดูคลิปอันมาอันให้โปรโมชั่นที่ดีที่สุดแน่นอนและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้อันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ